ดูครับพามาดูรถแบคโฮครับผมตักดินใส่รถ10 ล้อครับ นะช่วงเที่ยงครับบางคันก็จอดแล้วนู่น น่าจะเป็นโคมัสุครับนู่นไกลๆครับสีเหลือง น่าจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตัว M0 นะครับนู่นไกลๆครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นโกเบครับนี่ตัว HK 200 รุ่น 8 ครับโอ้ดูจอดนะครับ รถดั้ม ยกดั้มแล้วเนี่ย รถคันนี้ก็กลับแล้วครับ ฝั่งนี้มีตัวฮิตาชิ เดี๋ยวให้ดูแบบ บรรยากาศครับอยู่ในสระในบ่อครับเนี่ยสระบัว ฝั่งนู้นจอดครับ คันนี้ก็จอดน่าจะกินข้าวครับรถดำโอ้6 ล้อครับน้อยๆเองครับวิ่งอยู่นู่น รถขุด ตัวนั้น โอ้สีฟ้าครับไม่รู้ว่า รุ่นไหนมองไม่ชัดครับ มุมนี้ซ้อนกันเลย ดูครับรถดำฝั่งนู้นก็วิ่งครับ ระยะทางนี่ก็โอ้ผมว่าเป็นกิโลครับเนี่ยซูมไปเนี่ย นำมาฝากครับ มือผมต้องถือนิ่งๆครับไม่งั้นสั่นเลยเนี่ย โอ้โกเบเยอะจริงๆครับดู โอ้นี่ครับ Mark 10ครับในรุ่น10รุ่น10ครับจอด สงสัยไปกินข้าว นี่ครับให้ดูบรรยากาศครับเก็บมาฝากครับบรรยากาศโอ้นี่ครับ โอ้ Mark 10เยอะจริงๆครับนี่2คันเลยครับนี่ใหม่ๆเลย รถดำครับไอ้หลงฟูโซ่ครับ นี่บรรยากาศอยู่ในบ่อครับ นี่ โคมัสุน่าจะเป็นตัวใหม่ครับนี่ เห็นแต่บันท้ายครับ ให้ดูก่อนเนาะว่ามีไหนมั่ง โอ้รถอีแตนก็มาครับสงสัยมาหาปลา นู่นครับแคทอยู่ข้างบนครับนี่2คัน2คันครับ กำลังไต่มานะ โอ้นี่ครับเขาจอดครับนอนนี่รถพ่วงดำครับ ถอดพ่วงครับเนี่ย โอ้ทีมงานจอดกินข้าวเยอะแยะเลยครับ โอ้นี่ดูแคทข้างบนครับ ดูครับมุมนี้ครับสุดจัดครับดู รถแบคโฮโกเบครับกองกันอยู่นี่เลย ไม่รู้กี่คันกี่คันโอ้หนุนรถไถครับ จอดกินข้าวครับผม โอ้ยสุดจัดเนี่ย